กระซิบบอกเรานำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ รถสวยค่ะจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยนางฟ้าเลยค่ะทุกท่าน อีซูซุ ดีแม็กซ์ ค่ะ รถกระบะปี 07 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆค่ะ สภาพสวยงาม เดิมดี เครื่องเดิม ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เอาไปขับกันหล่อๆค่ะ ภาษีเต็มชุดโอนมีครบนะคะ ดูรถจากรูปเบื้องต้นได้เลยนะคะทุกท่าน คันนี้ราคา 165,000 บาทค่ะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ ราคานี้สนใจสามารถคุยกันได้ค่ะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าค่ะ และเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ